มาแล้วค่ะ ช่วงอยู่ให้เป็นกับชีวจิตนะคะ อย่างที่พี่แอนดี้ได้บอกไว้นะคะใครที่ต้องน้องๆนักศึกษาต้องอยู่หน้าคอมนานๆนะคะ
Yes ครับ
หรือพนักงานออฟฟิศ
หลีกเลี่ยงไม่ได้อ่ะ
ใช่จะทำยังไงอยู่กับมันให้มีความสุข แล้วก็สุขภาพดีด้วย วันนี้เรามีทิปมาฝากกันค่ะ
หนุ่มสาวยุคใหม่ทั้งวัยเรียนและวัยทำงาน ที่ต้องนั่งคร่ำเคร่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ อาจต้องเผชิญกับอาการปวดเมื่อย และสายตาอ่อนเพลียค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะมาทำความรู้จักกับการปรับสมดุล สร้างภูมิคุ้มกันต้านออฟฟิศซินโดรมด้วยเมนูพื้นบ้านค่ะ หากคุณผู้ชมปวดตา หรือมีอาการตาพร่า เนื่องจากตาแห้ง เพราะการจับจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่มีแสงสว่างจ้าเป็นเวลานาน และไม่ค่อยได้กระพริบตา จนทำให้สายตาอ่อนล้า เพียงแค่คุณปรับแสงหน้าจอคอมให้พอเหมาะ ไม่จ้าหรือมืดจนเกินไป และไม่ควรจ้องหน้าจอติดกันเป็นเวลานาน นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถบริหารลูกตา ด้วยการกรอกลูกตาวนเป็นวงกลม ก็จะทำให้กล้ามเนื้อดวงตาแข็งแรงขึ้นค่ะ และหากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ บริเวณหัวไหล่ หลัง บ่า แขน และข้อมือ จากการทำงานในอิริยาบถที่นิ่ง ๆ ซ้ำๆกันเป็นเวลานาน จนทำให้กล้ามเนื้อทำงานหนัก เกิดอาการตึงของกล้ามเนื้อ เนื่องจากเลือดลมไหลเวียนเข้าไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้อย่างไม่เต็มที่ เพียงแค่คุณดื่มน้ำตะไคร้อุ่นๆ ก็จะสามารถช่วยบรรเทาอาการดังกล่าวได้แล้วค่ะ เพราะน้ำตะไคร้มีสรรพคุณที่ช่วยขับลมในเส้นเอ็นทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดเดินทางได้สะดวก ช่วยลดอาการอ่อนเพลีย และยังช่วยทำให้เจริญอาหารได้อีกด้วยค่ะ
อ
เป็นไงล่ะครับสามารถทำกันได้เลยนะครับคือเข้าใจว่าทุกวันนี้คอมพิวเตอร์เนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งเป็นแล็ป
ืม ค่ะ อ่า แท็บเล็ตเออ
ท็อป สมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยมันคือชีวิตเราแล้ว
ค่ะ มันเป็นอวัยวะอีกส่วนหนึ่งแล้วค่ะ คือถ้าไม่มีบางคนเนี่ยขับกลับบ้านไปเอา เป็นไหมคะถ้า
มีสั่นอย่างเงี้ยมีสั่น
ลืม <laughs> สั่นแทนมือถือนะคะ
สั่น
ถ้าเกิดไม่มีติดตัวก็ยังไงก็เอาวิธีของเราไปใช้ละกัน ไม่ว่าจะเป็นกรอกตานะคะ
ถูกต้อง
กรอกไปเพื่อให้บริหารลูกตาเนาะ
น้ำตะไคร้
อืมนะคะ
เอาร้อนๆหอมๆนะ
อืมเอาเดือดๆได้ไหม
สดชื่นเลย เดือดเดือดเดี๋ยวมันจะพองไปนิดนึงนะฮะแล้วก็อย่าลืมฮะว่าอย่าอยู่นิ่งนานๆสมมติว่าคุณนั่งเล่นกดมันนานๆเนี่ยพักมันบ้างแล้วก็พยายามเนี่ยยืดเส้นยืดสายข้อนิ้วต่างๆเดี๋ยวมันจะเป็นพังผืดนะ
ก็จะตื่น <laughs> ค่ะ อืม อืม ค่ะ ยืนบ้างเดินบ้างอะไรอย่างนี้นะคะอืม
นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงนะฮะอย่าลืมครับอย่าเล่นอะไรมากจนเกินไปเอาแบบพอดิบพอดีดีกว่า
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมแหมวันนี้นะคะ ก็มีเคล็ดลับดีๆ มีความรู้ดีๆมาฝากคุณผู้ชมเพียบเลยนะคะในรายการเรานะคะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ก็เจอเราได้เป็นประจำแบบนี้เช่นเคยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะแนะนำติชมนะคะ หรือว่าอยากดูสูตรอย่างเช่นคราวที่แล้วที่เราทำน้ำพริกกัน
ครับ
โหบางคนบอกโหจดสูตรแทบไม่ทันอร่อยแซ่บอย่างนี้
เข้าไปเลย
เข้าไปเลยนะคะที่ Facebook Fanpage ของเราอยู่เป็นลืมป่วยนะคะ Request ได้เลย
ครับผมเอาละวันนี้เราสองคนแอนดี้หวานๆต้องลาไปก่อนแล้วยังไงกลับมาเจอกันใหม่นะและเชื่อได้เลยครับว่าถ้าเราเจอข้างนอกแล้วเนี่ยคุณจะต้องเดินเข้ามาแล้วแบบว่าคุณแอนดี้ครับ
ค่ะ ค่ะ สุขภาพดีมากๆใช่
ผมดีมากเลยครับผมสวยเลยครับเฮ้ยผมสวยเลยครับ
ผมสวยเลยค่ะอ๋อแต่ได้ไม่เป็นไรได้อยู่
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ
Sex Universal
ใช่ถูกต้องนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมมาเจอเราแบบนี้ทางช่องอมรินทร์ทีวี
ครับ
HD 34 นะคะในรายการอยู่เป็นลืมป่วยเพี้ยนที่หวานๆลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่เป็นลืมป่วย สวัสดีครับ